สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel Free to Play Channel ที่จะช่วยทำให้การเล่นเกมของทุกคนสนุกขึ้นได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องเติมเงินนะครับ แต่ถ้าใครอยากจะเติมเกม ผมมีร้านมาแนะนำร้าน MARU SHOP ร้านรับเติมเกมมือถือที่มีผู้ติดตามมากกว่า 36,000 คนสำหรับใครที่สนใจสามารถติดต่อได้ที่ลิงก์ด้านล่างคลิปเลยนะครับ เอาละครับ เนื่องจากว่าในคลิป EP ที่ 32 เนาะ ผมก็ได้แนะนำเกี่ยวกับรายละเอียดตู้กาชาใหม่เวอร์ชั่น 2.0 นะครับ แล้วมันก็มีอยู่หนึ่งเรื่องนะครับที่ผมยังสงสัยแล้วก็คาใจอยู่นะครับ นั่นก็คือเกี่ยวกับระบบ Reward Exchange เนาะ โดยที่เราเนี่ยสามารถเลือกของรางวัลเป็นชิ้นส่วนตัวละครระดับ SSR ตัวไหนก็ได้นะครับ แต่ว่าในคลิปนั้นเนี่ยผมดันโชคดีเนาะ สุ่มได้ตัวละครคุกุมุระเคนเซมาพอดีนะครับ ก็เลยทำให้ข้อสงสัยอันนี้ของผมเนี่ยมันยังไม่หายไปนะครับผม เพราะฉะนั้นนะครับในวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าระบบ Reward Exchange เนี่ยมันทำงานยังไงนะครับ และเราเนี่ยจะสามารถรับชิ้นส่วนตัวละครระดับ SSR ที่เราเลือกเอาไว้ได้จริงหรือเปล่านะครับผม โอเค งั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูพร้อมกันเลยนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เนี่ยเราก็เข้ามาอยู่กันที่ตู้กาชากันแล้วนะครับผมสำหรับเซิร์ฟที่ผมเล่นอยู่ตอนนี้มันมีตู้ตัวละครโทชิโร่มาเนาะแต่ผมว่าผมจะข้ามนะครับ เพราะว่าไม่ได้คิดจะเล่นตัวนี้อยู่แล้วเนาะ นี่นะครับผมสำหรับตู้กาชาที่มันมีเจ้าระบบ Reward Exchange เนี่ยมันจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 2 ตู้นะครับ ก็จะมีตู้กาชาโซเจตซัมมอนเนาะแล้วก็จะเป็นตู้กาชาโซเจตซัมมอน 2.0 นะครับซึ่งในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาสุ่มที่ตู้ 2.0 ให้ดูแล้วกันนะครับและชิ้นส่วนตัวละครที่ผมจะเลือกนะครับ นั่นก็คือตัวละครลูกรักเลยนะครับผมคุโรซึจิมายุรินั่นเองนะครับ นี่นะครับเราก็เลือกมาเลยนะครับผม และสำหรับในระบบ Reward Exchange นะครับมันก็จะมีชิ้นส่วนตัวละครให้เราเลือกเยอะแยะมากมายเลยนะครับผมแต่ว่าบางตัวละครเนี่ยมันก็จะมีเงื่อนไขอยู่นะครับ เช่นต้องเลเวล 65 ก่อนถึงจะสามารถเลือกได้นะครับ หรือว่าอาจจะเป็นบางตัวละครเนี่ยก็ต้องปลดเลเวล 77 ถึงจะสามารถปลดล็อกมาให้เราเลือกกันนะครับ ใครกำลังรอเล่นตัวละครไหนอยู่เนี่ยก็ลองดูเอาไว้ล่วงหน้าได้เลยนะครับ และถ้าสังเกตดีๆเนี่ยตรงมุมด้านล่างเนี่ยมันจะมีตัวละครป้าอุโนะฮานะด้วยนะครับ แต่ว่าต้องรอเลเวล 65 ก่อนเนาะถึงจะสามารถปลดล็อกได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันคร่าวๆดีกว่าว่ามันมีตัวอะไรบ้างนะครับ อันนี้เนี่ยมันมีรูปกุญแจบังอยู่เนาะก็ ถ้าเดาผิดยังไงก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ ตัวแรกเนี่ยคิดว่าน่าจะเป็นอิชินนะครับผม ตัวที่ 2 น่าจะเป็นอิคาคุนะครับ ตัวที่ 3 น่าจะเป็นลิสะเนาะ ตัวที่ 4 เป็นลูเคียนะครับ ตัวที่ 5 ก็ยูริ ไม่ใช่สิฮิโยรินะครับผมตัวที่ 6 ก็เป็นยามี่นะครับตัวที่ 7 ไอกาวะเลิฟตัวที่ 8 เป็นเคนเซนะครับตัวที่ 9 ก็ลูปี้ตัวที่ 10 น่าจะเป็นป้าอุโนะฮานะเนาะ11 เป็นโทชิโร่นะครับตัวที่ 12 นะครับก็เป็นอิจิโกะเนาะอันนี้ก็จะเป็นงินนะครับเป็นยาจิรุแล้วก็ตัวสุดท้ายเนี่ยจะเป็นตัวละครรันงิคุนะครับผมก็แล้วแต่เลยนะครับใครอยากได้ตัวไหนเนี่ยก็สามารถเลือกได้เนาะแล้วก็มุมบนเนี่ยจะเป็นตัวละครระดับ SR นะครับซึ่งก็ไม่ระบุนะครับว่าเราจะได้ตัวละครไหนเนาะแต่ว่าถ้าจะใช้งานระบบนี้จริงๆเนี่ยเราก็ควรจะเอา SSR อยู่แล้วนะครับผมโอเคนะครับสำหรับการทดสอบนี้เนี่ยผมจะสุ่มประมาณ 30 ครั้งพอละกันนะครับเพราะว่าจะประหยัดหินหยกเอาไว้สุ่มตู้ตัวละครอื่นๆด้วยนะครับผมและตอนนี้เนี่ยเราก็เลือกของรางวัลเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มสุ่มกันเลยละกันนะครับแต่ว่าก่อนสุ่มเนี่ยอย่าลืมสังเกตที่ตัวเลขด้านล่างด้วยนะครับผมมันจะมีตัวเลขระบุเอาไว้นะครับถ้ามันขึ้นคำว่าการันตีเมื่อไหร่เนี่ยก็หมายความว่าเราน่าจะได้รับชิ้นส่วนแน่นอนนะครับผมยกเว้นถ้าเราได้รับตัวละครระดับ SSR มาแบบเป็นตัวเหมือนในคลิปที่แล้วเนี่ยเราก็จะไม่ได้รับชิ้นส่วนตัวละครนั่นเองนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มทดสอบไปพร้อมกันเลยนะครับผมก็จะสุ่มทีละครั้งไปเรื่อยๆก่อนละกันนะครับผม นี่นะครับตู้กาชา 2.0 เนี่ยภาพการสุ่มเนี่ยคล้ายๆกับสุ่มตู้ limited เลยนะครับผม ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดจะได้อะไรบ้างหรือเปล่านะครับสังเกตตัวเลขตอนนี้ก็เหลือ 6 ครั้งแล้วเนาะเดี๋ยวเราจะกดทีละครั้งไปเรื่อยๆก่อนนะครับผม 6 ครั้ง 5 ครั้ง ไม่มีอะไรดีๆเลยนะครับชินจิมาแล้วนะครับ3ชิ้นส่วนเนาะ <laughs> ตอนนี้เหลืออีก4ครั้งนะครับผม โอ้รูปี้2เศษ ครั้งนี้จะเป็นใครรูปี้มาอีก2นะครับผม ตรงนี้ก็เป็นโอริฮิเมะนะครับนี่เห็นไหมครับตอนนี้มันขึ้นว่า one more time for a random complete character เนาะก็เดี๋ยวเรากดไปก่อนนะครับผม นี่นะครับโอ้โหรูปี้มาบ่อยนะนี่ตอนนี้เห็นไหมครับว่าตัวเลขมันหายไปแล้วนะแล้วมันก็เปลี่ยนเป็นว่า random complete character guarantee นะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าผมเดาไม่ผิดนะถ้าเราสุ่มครบ50ครั้งเนี่ยมันก็จะการันตีตัวละคร SSR 1 ตัวเนาะแต่ว่าถ้าเรายังสุ่มไม่ครบ50ครั้งเนี่ยของรางวัลที่ได้เนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นชิ้นส่วนตัวละครมายุรินะครับงั้นเดี๋ยวเราลองไปทดสอบกันเลยนะครับผม ตืดตืดตืด นี่นะครับเห็นไหม รอบนี้เนี่ยเป็นรอบที่10นะครับผมซึ่งเราอ่ะไม่ได้ตัวละครระดับ SSR เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยจะได้รับเป็นชิ้นส่วนตัวละครมายุรินั่นเองนะครับผมสุดยอดไปเลยนะครับขาดอีกไม่กี่ชิ้นก็จะขึ้นเป็นระดับ6ดาวแล้วนะครับผมตอนนี้ผมสุ่มไป30ครั้งแล้วนะครับงั้นเดี๋ยวผมสุ่มเพิ่มให้มันครบ50ครั้งแล้วกันเนาะเดี๋ยวเราจะสุ่มไปทีละ10เลยแล้วกันนะครับก็จะใช้หินหยกประมาณ 2,160 ต่อ1ครั้งนะครับผม นี่นะครับ รอบนี้ผมไม่น่าจะได้แล้วเพราะว่ามันขึ้นชื่อว่าผมได้ไอกาวะเลิฟนะครับผมโอ้โห ถามว่าดีไหมมันก็ดีนะ แต่ผมอยากได้ชิ้นส่วนมายุริมากกว่า เฮ้ย ไม่ใช่แล้วนะครับผม หรือว่ามันยังไงวะเฮ้ยรอบนี้เราก็ยังได้ชิ้นส่วนของมายุริอยู่นะครับ เห็นไหม แสดงว่า เริ่มสับสนนะครับ ในคลิปที่แล้วที่ผมทำเนี่ย ผมสุ่มได้ตัวละครเคนเซมา แต่ว่าไม่ได้ชิ้นส่วนมายุรินะครับ แต่ว่ารอบนี้เนี่ยผมได้ตัวละครไอกาวะเลิฟมาเป็นตัวเลยนะครับ แถมยังได้ชิ้นส่วนมายุริมาอีกนะครับผม ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเงื่อนไขมันยังไงนะครับ แต่ก็ดีนะครับ ได้ทั้งตัวละครได้ทั้งชิ้นส่วนเลยเนาะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราจะสุ่มเพิ่มอีกสัก10ครั้งแล้วกันนะครับ รอบนี้ SSR ไม่มานะครับ เพราะว่าชื่อไม่ประกาศเนาะ <laughs> นี่นะครับผม รอบนี้เราก็ได้ชิ้นส่วนตัวละครของมายุริมาอีก 12 ชิ้นส่วนนะครับ เท่ากับว่าตอนนี้เนี่ยผมก็น่าจะอัพขึ้นเป็นระดับ 6 ดาวได้แล้วนะครับผม เดี๋ยวเรามากดรับของรางวัลเป็นจิ๊กซอว์ก่อนนะครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ ตอนนี้จิ๊กซอว์แดงผมก็ขาดอยู่อีกแค่ประมาณ 3-4 ชิ้นนะครับ ก็จะอัพปู่ขึ้นเป็นระดับ 4 ดาวได้แล้วนะครับผม งั้นเดี๋ยวเรามาอัพตัวละครมายุริเป็นระดับ 6 ดาวเลยละกันนะครับ ผมว่ามันก็ดีอยู่นะครับสำหรับระบบนี้นะ เพราะว่าเราจะสามารถปั้นตัวละครระดับ SSR ได้ง่ายขึ้นเนาะ นี่นะครับ อัพเป็น 6 ดาว ปลดล็อก skill ที่ 6 แล้วนะครับผม น่าจะเก่งขึ้นเยอะเลยนะครับเนี่ย ตอนนี้เสียอย่างเดียวนะครับ ยังหาอาวุธมาปลุกตื่นไม่ได้เลยนะครับผม โอเคนะครับ ก็สรุปเลยแล้วกันเนาะ หลังจากที่เราเลเวล 62 แล้วเนี่ย มันก็จะมีระบบ Reward Exchange นะครับ เพิ่มเข้ามาในตู้กาชา ทำให้เราเนี่ยสามารถเลือกปั้นตัวละครระดับ SSR ได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับ บอกเลยว่าระบบนี้ถูกใจมากๆเลยนะครับผม เพราะว่ามายุริของผมเนี่ยน่าจะขึ้นเป็นระดับ 7 ดาวได้ไม่ยากจนเกินไปนะครับ โอเคนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปทดสอบเกี่ยวกับระบบ Reward Exchange นะครับ ว่าเราเนี่ยจะได้รับชิ้นส่วนตัวละครระดับ SSR 12 ชิ้นจริง ๆ หรือเปล่าเนาะผลปรากฏก็อย่างที่เรารับชมไปนะครับ บางรอบเนี่ยได้ตัวละคร SSR ด้วยได้ชิ้นส่วนตัวละครด้วยนะครับผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเงื่อนไขมันยังไงนะครับผม แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ หากมีข้อมูลอะไรที่ผมแนะนำผิดพลาดไป ก็สามารถคอมเมนต์แนะนำได้ที่ด้านล่างคลิปเลยนะครับ ขออย่างเดียวคอมเมนต์กันด้วยความสุภาพก็พอนะครับผม และถ้าใครนะครับผมอยากจะสนับสนุน Channel Free to Play เนี่ย ก็สามารถ donate ผ่านช่องทางระบบ True Money Wallet ตามหมายเลขที่ขึ้นไว้บนหน้าจอได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมขอตัวก่อนละกัน แล้วพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปครับ